ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติสร้างความเข้าใจแก่เยาวชนมุสลิมใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ สร้างจิตสำนึกรักชาติ พัฒนาประเทศไปสู่ความเจริญ ปศุสัตว์จังหวัดตรัง เตรียมออกให้บริการวัคซีน ฟรีแก่สุนัขและแมว ย้ำเตือนประชาชนเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้าในช่วงหน้าร้อน รายละเอียดของข่าวติดตามได้จากวันวิสาเฟื่องธุระในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายค่ะประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับดิฉันนนวิสาเฟื่องธุระค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติค่ะบรรยายพิเศษแก่เยาวชนมุสลิมใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ที่เข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชนมุสลิมภาคใต้สานสัมพันธ์อาเซียนที่จังหวัดตรังโดยย้ำว่าเยาวชนมีส่วนสำคัญที่ทำให้การปฏิรูปประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ เยาวชนมุสลิมในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้และเยาวชนมุสลิมจากประเทศลาว เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย ปาปัวนิวกินี และประเทศจีน จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน เข้าร่วมโครงการเข้าค่ายเยาวชนมุสลิมภาคใต้ สานสัมพันธ์อาเซียน ซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตรัง ร่วมกับมูลนิธิสภายุวชนมุสลิมโลก จัดขึ้นที่สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และสร้างเสริมสร้างให้เยาวชนที่เข้าค่าย ครั้งนี้นะคะมีพฤติกรรมที่ดีงาม ตามหลักปรัชญาศาสนาอิสลาม พร้อมทั้งตระหนักถึงบทบาทการเป็นเยาวชนที่ดี รวมทั้งค่ะสร้างเครือข่ายเยาวชนมุสลิมที่มุ่งเน้นการรักษาคุณงามความดีสู่ประชาคมอาเซียน ในการนี้ค่ะศาสตราจารย์กิตติคุณ ดรเทียนฉายกีรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ ได้บรรยายพิเศษแก่เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ว่าเยาวชนมีส่วนสำคัญในการที่จะปฏิรูปประเทศ เพราะหากเยาวชนซึ่งเป็นพลังแห่งอนาคตเป็นคนดี มีคุณธรรมย่อมจะสร้างให้ประเทศของเราเจริญรุ่งเรือง พร้อมขอฝากไปถึงเยาวชนทุกคนว่าถ้าหากการปฏิรูปครั้งนี้นะคะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ก็ขอให้เยาวชนทุกคนอย่าได้สร้างปัญหาใหม่ๆแก่ประเทศชาติในอนาคตข้างหน้าขึ้นมาอีก นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมคะ ซึ่งก็มีเยาวชนนะคะมุสลิมเข้าร่วมในค่ายครั้งนี้นะคะ
อยากชี้ชวนให้ลูกหลานให้เยาวชนคิดยังไง ทำอย่างที่ว่านะครับ ทำด้วยตัวท่านเอง คุณทั้งหลายทำมันจะเป็นเราทำแล้วเมื่อเราทั้งหลายทำมันจะเป็นสังคมและประเทศทำเราจะสำเร็จตรงนั้น คนสองร้อยห้าสิบคนไม่มีทางทำสำเร็จถ้าเราไม่เอาด้วย ฝากไว้สามคำไม่ต้องท่อง ทำได้เลยความดีความซื่อและรับผิดชอบ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ผู้ชมคะข่าวต่อไปค่ะปศุสัตว์จังหวัดตรังค่ะเตรียมหน่วยบริการเคลื่อนที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะให้ทั้งสุนัขและแมวค่ะพร้อมทั้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวัง โรคพิษสุนัขบ้าในช่วงหน้าร้อนค่ะ นายธวัชอุดมคณารักษ์ปศุสัตว์จังหวัดตรังกล่าวถึงการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าว่าให้หมั่นสังเกตอาการเบื้องต้นของสุนัขและแมวหากสัตว์ที่ติดเชื้อระยะแรกสังเกตจากลักษณะนิสัยเช่นอาการตื่นเต้นตกใจง่ายกระวนกระวายกัดทุกอย่างที่ขวางหน้าระยะสุดท้ายจะมีอาการเป็นอัมพาตเสียงเห่าหอนผิดปกติน้ำลายไหลและตายและภายหลังนะคะมีเชื้อออกมาในน้ำลาย เจ็ดถึงสิบ วันซึ่งโรคติดต่อที่เกิดขึ้นในสุนัขและแมวช่วงหน้าร้อนระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนโดยทางปศุสัตว์จังหวัดตรังค่ะจะออกรณรงค์ป้องกันโรคดังกล่าวรวมทั้งจัดหน่วยการบริการเคลื่อนที่สำหรับการตอนและการทำหมันสัตว์รวมถึงบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคฟรีให้แก่สุนัขและแมวโดยเฉพาะสุนัขและแมวด้อยโอกาสที่อยู่บริเวณวัดซึ่งถูกนำมาปล่อยทิ้งและมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคพิษสุนัขบ้าค่อนข้างมากตลอดจนการให้บริการประชาชนละแวกใกล้เคียงนะคะสามารถนำสุนัขและแมวมารับบริการได้หรือสามารถติดต่อรับวัคซีนอย่างท้องถิ่นต่างๆเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลหรือทางสำนักงานปศุสัตว์ได้โดยตรงค่ะ ค่ะสำหรับบ้านไหนนะคะที่มีสุนัขและแมวนะคะสามารถนำสุนัขและแมวนะคะเข้าร่วมในการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ได้นะคะเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเทศบาลนครตรังค่ะเตรียมเพิ่มช่องจราจรสำหรับจักรยานและการแข่งขันจักรยานชวนปั่นเล่าเรื่องเมืองทับเที่ยงหนึ่งร้อยปีเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและการท่องเที่ยวและลดภาวะโลกร้อนค่ะ เทศบาลนครตรังร่วมกับสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังเตรียมช่องจราจรสำหรับจักรยานและการแข่งขันปั่นจักรยานภายใต้โครงการชวนปั่นเล่าเรื่องเมืองทับเที่ยงหนึ่งร้อยปีพร้อมกับถ่ายทอดสดกิจกรรมผ่านทางช่องเนชั่น นายเกรียงศักดิ์รัตนสิมานนท์รองนายกเทศมนตรีนครตรัง กล่าวถึงโครงการดังกล่าวว่า เป็นการเพิ่มช่องทางจราจรสำหรับจักรยาน ซึ่งได้รับงบประมาณจากกรมพละศึกษา กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาจำนวน ห้า ล้านบาท เพื่อสร้างเส้นทางจักรยานบริเวณโดยรอบเขตเทศบาลซึ่งมีระยะทางกว่า เก้าจุดห้า กิโลเมตร โดยมีจุดเริ่มต้นจากสำนักงานเทศบาลนครตรัง ผ่านหน้าอำเภอเมือง ศาลากลางหลังเก่า วงเวียนพยูน อนุสาวรีย์พระยารัศดานุประดิษฐ์ สวนสาธารณะกระพังสุรินทร์ วัดนิโคธาราม สี่แยกหอนาฬิกาตรัง และสิ้นสุดที่เส้นทางหน้าอนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าสถานที่ดังกล่าวค่ะล้วนเป็นจุดสำคัญและเอกลักษณ์ของจังหวัดตรัง ทางนี้ค่ะทางเทศบาลนครตรังได้สนับสนุนให้ประชาชนในเขตเทศบาลนครตรัง รวมถึงนักท่องเที่ยว หันมาปั่นจักรยานเพื่อลดโลกร้อนนะคะ ด้วยการให้ยืมจักรยานฟรีค่ะ ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวมาใช้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ และกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ความสุขแก่เรา บ้าน ที่ที่ปกป้องภัย ภยันตราย ถ้าวันนี้บ้านถูกทำลาย แล้วที่แห่งใดจะให้ความอบอุ่น ความสุข ความปลอดภัยแก่เราได้อีก ร่วมมือกันปกป้อง รักษาทรัพยากรธรรมชาติ บ้านหลังสุดท้ายของเรา โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมการรักษาธรรมชาติทุกรูปแบบ
พ่อมีรอยเท้าให้เราก้าวเดินตาม พ่อสอนเราทุกอย่าง ให้เรารู้จักเหนื่อย อดทน เพื่อความสุขในวันข้างหน้า บากบั่นพยายาม เพื่อค้นหาความหมายของคำว่าชีวิต พอเพียง พอดี เพื่อเป็นรากฐานให้ชีวิต เอื้อเฟื้อ แบ่งปัน เพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างสุขแก่สังคม แบบอย่างแห่งวีรบุรุษ แบบอย่างแห่งการเสียสละ แบบอย่างแห่งความสุขที่ยั่งยืน แบบอย่างแห่งองค์กษัตริย์เหนือกษัตริย์ พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
การไม่ยอมหันหน้าเข้าหากัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน การไม่ยอมลดราวาศอกซึ่งกันและกัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน ถึงเวลาแล้วที่คนไทยต้องหันหน้าเข้าหากัน ยอมรับซึ่งกันและกัน สร้างรัก สร้างสามัคคี สร้างความปรองดอง เพื่อคนไทยด้วยกันสทท.ตรัง สนับสนุนความรัก ความสามัคคีทุกรูปแบบ
ก้าวใหม่ NBT TRANG โทรทัศน์ท้องถิ่นของคนตรัง นำเสนอรายการสาระความรู้สู่ผู้ชม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา พบกับข่าวตรังยามบ่าย นำทุกข่าวสารความจริงที่เกิดขึ้นรอบบ้าน มาให้คุณได้รับรู้ก่อนใคร สิบหกนาฬิกาทุกวันจันทร์ ชมศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้ กับรายการศิลป์ใต้ รายการที่จะสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามของชาวใต้ พร้อมสาระดีๆจากบ่าวเอก ธนาธรวิชัยโกศล วันอังคาร รอบรู้เรื่องราวของจังหวัดตรัง กับรายการตรังเมืองแห่งความสุข วันพุธ หลากหลายเรื่องราวทั้งสาระบันเทิง กับรายการทุกร้อยแปด โดยเกชาโสภาวนัท วันพฤหัสบดี ณัฐนนท์สิทธิชัย จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวชาวบ้าน สถานที่ท่องเที่ยวและสิ่งแปลกใหม่ ในรายการ ร้อยเรื่องเมืองตรัง และวันศุกร์ พบกับธัญวรรณเจราโร ในรายการมหานครตรัง เพื่อการแก้ไขปัญหาชาวบ้าน ชุมชน และการพัฒนาของเทศบาลนครตรัง ติดตามเรื่องราวหลากหลายในวิถีชุมชนคนท้องถิ่น กับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง NBT TRANG โทรทัศน์ท้องถิ่นของคนตรัง
ค่ะกลับรับชมข่าวกันต่อนะคะ เทศบาลตำบลโคกหล่อจังหวัดตรังค่ะนำรถบรรทุกน้ำอุปโภคช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้ง พร้อมทั้งจัดงบประมาณกว่า เจ็ดล้านบาทค่ะในการที่จะวางระบบประปานะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งค่ะ นายธนกิจภูมิมาศนายกเทศมนตรีตำบลโคกหล่อกล่าวว่าสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ตำบลโคกหล่อเริ่มประสบปัญหาภัยแล้งตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาทางเทศบาลได้วางแผนในการต้อนรับภัยแล้งคาดว่าปีนี้ค่ะน่าจะเกิดภัยแล้งมากกว่าปีที่ผ่านมาทางเทศบาลได้ตั้งงบประมาณไว้ซึ่งตอนนี้ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนในเรื่องของการประมาณการหรือแบบต่างๆคาดว่าประมาณไม่เกินสามเดือนประชาชนในตำบลโคกหล่อได้ใช้น้ำอย่างพอเพียงไม่ถึงกับเดือดร้อนมาก และคาดว่าปีนี้น่าจะรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมาเพราะเริ่มเกิดภัยแล้งในช่วงปลายเดือนมกราคมตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาและในขณะนี้ค่ะงบประมาณประปาขนาดใหญ่ที่ตั้งไว้ที่จะทำขึ้นในเขตสองตั้งไว้ประมาณกว่าเจ็ดล้านบาทช่วยเหลือได้ประมาณ สามถึงสี่ หมู่บ้านประมาณ สามพัน กว่าครัวเรือนแต่มีประปาขนาดเล็กอยู่บ้างบางส่วนและประปาขนาดใหญ่มาใช้เพิ่มเติมเพราะประชากรเพิ่มขึ้นทุกปีเราสามารถดูจากการขออนุญาตการก่อสร้างขออนุญาตมาขอบ้านเลขที่ซึ่งแต่ละปีจะเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า สองร้อย ครัวเรือนเพราะฉะนั้นการเพิ่มขึ้นของประชากรทำให้การใช้น้ำยิ่งเพิ่มมากขึ้นและมาตรการที่วางไว้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้น้ำอย่างพอเพียง ทั้งนี้ค่ะทางเทศบาลตำบลโคกหล่อได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยปัญหาภัยแล้งค่ะโดยเตรียมรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรจำนวน สอง คันออกให้บริการกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนประชาชนที่รับความเดือดร้อนสามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือนะคะได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สอง ห้า แปด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สอง ห้า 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 ในส่วนของการนำรถบรรทุกน้ำออกช่วยเหลือประชาชนนั้นประชาชนได้เตรียมถังน้ำกะละมังและภาชนะกับเก็บน้ำต่างๆมารอรับความช่วยเหลือซึ่งพื้นที่ที่ให้ความช่วยเหลือนั้นเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งซ้ำซากประชาชนเดือดร้อนมากจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะต่อไปนะคะเราไปติดตามในส่วนของการแต่งกายค่ะของชาวพม่านะคะซึ่งชาวพม่าเองนะคะยังคงนิยมแต่งกายเพื่อรักษารูปแบบเดิมให้คงอยู่ค่ะแม้ปัจจุบันนะคะจะมีคนรุ่นใหม่ที่หันมาแต่งกายตามสากลนิยมนะคะแต่ด้วยเอกลักษณ์การแต่งกายของชาวพม่าค่ะคนส่วนใหญ่ยังคงอนุรักษ์ในรูปแบบเดิมไว้ได้อย่างสวยงามรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
สิ่งที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดเมื่อมายังประเทศพม่า คือประชาชนชาวพม่าที่ยังรักษาขนบธรรมเนียม โดยเฉพาะการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวพม่า ซึ่งถึงแม้ว่าในอดีต พม่าจะเคยเป็นอาณานิคมของตะวันตกมากว่าศตวรรษก็ตาม แต่ชาวพม่าก็ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้ได้มาก โดยเราจะเห็นได้ว่าผู้ชายยังนิยมนุ่งสโรง ผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่น ทั้งยังชอบสวมรองเท้าแตะและทาแป้งธนาคา จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีที่ใดเสมอเหมือน สำหรับชุดประจำชาติของชาวพม่าเรียกว่าลองยี เป็นผ้าสรงที่นุ่งได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ในวาระพิเศษต่างๆ ผู้ชายจะใส่เสื้อเชิ้ตคอปกจีนแมนดาริน และเสื้อคลุมไม่มีปก บางครั้งจะใส่ผ้าโพกศีรษะที่เรียกว่ากองบอง ส่วนผู้หญิงพม่าจะใส่เสื้อติดกระดุมหน้าเรียกว่ายินซี หรือเสื้อติดกระดุมข้างเรียกว่ายินบอล และใส่ผ้าคลุมไหล่ทับ ในด้านการแต่งกายนั้น ผู้หญิงพม่าจะนุ่งผ้าสิ้น สวมเสื้อเอวลอย มุ่นมวยผม แซมดอกไม้ และทาแป้งธนาคา ในโอกาสสำคัญอย่างงานบุญหรืองานพิธี อาจจะประดับกายด้วยอัญมณี และต้องมีผ้าบางคล้องไหล่ ซึ่งถือได้ว่าผู้หญิงพม่าพิถีพิถันกับเรื่องการแต่งกายเป็นพิเศษ ชาวพม่าจะมองว่าเรือนผมมีส่วนช่วยให้ผู้หญิงมีความงามได้มากกว่ากายส่วนอื่น เหตุนี้หญิงสาวพม่าจึงต้องหมั่นดูแลเรือนผมของตนเองเป็นอย่างดี ในส่วนของใบหน้านั้น เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าชาวพม่าจะทาแป้งธนาคา ซึ่งธนาคาเป็นเครื่องประทินผิวของผู้หญิงพม่ามานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ธนาคาเป็นแป้งสมุนไพรที่นอกจากจะใช้ทาเพื่อความงามแล้ว ยังใช้ถนอมผิว ใช้กันแดดและแก้คัน นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับผิวพรรณ และยังเป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อสำหรับเด็กได้อีกด้วย โดยชาวพม่าใช้ธนาคาทาได้ทั้งหน้าและลำตัว ถึงแม้ว่าในปัจจุบันโลกจะเดินหน้าไปอย่างรวดเร็ว สังคมวัยรุ่นชาวพม่าก็อาจจะมีการแต่งกายที่ดูทันสมัยมากขึ้น แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ดั้งเดิมของพม่า ซึ่งการที่จะรักษาไว้ซึ่งรูปแบบประเพณีดั้งเดิมให้คงอยู่สืบไปนั้น นับเป็นเรื่องที่ท้าทายที่ต้องรอเวลาให้เป็นผู้พิสูจน์ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรังรายงาน
ค่ะก็สวยงามนะคะในการชุดแต่งกายของชาวพม่านะคะ ถ้าคนไทยนะคะได้หันมาแต่งกายด้วยชุดไทยนะคะ ก็คงจะสวยงามไม่น้อยเลยค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ และกลับมาพบกับช่วงของทีวีบริการค่ะ
ก้าวใหม่ NBT Trangi โทรทัศน์ท้องถิ่นของคนตรัง นำเสนอรายการสาระความรู้สู่ผู้ชม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา พบกับข่าวตรังยามบ่าย นำทุกข่าวสารความจริงที่เกิดขึ้นรอบบ้าน มาให้คุณได้รับรู้ก่อนใคร สิบหกนาฬิกาทุกวันจันทร์ ชมศิลปวัฒนธรรมของภาคใต้ กับรายการศิลป์ใต้ รายการที่จะสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามของชาวใต้ พร้อมสาระดีๆจากบ่าวเอก ธนาธรวิชัยโกศล วันอังคาร รอบรู้เรื่องราวของจังหวัดตรัง กับรายการตรังเมืองแห่งความสุข วันพุธ หลากหลายเรื่องราวทั้งสาระบันเทิง กับรายการทุกร้อยแปด โดยเกชาโสภาวนัท วันพฤหัสบดี ณัฐนนท์สิทธิชัย จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวชาวบ้าน สถานที่ท่องเที่ยวและสิ่งแปลกใหม่ ในรายการ ร้อยเรื่องเมืองตรัง และวันศุกร์ พบกับธัญวรรณเจราโร ในรายการมหานครตรัง เพื่อการแก้ไขปัญหาชาวบ้าน ชุมชน และการพัฒนาของเทศบาลนครตรัง ติดตามเรื่องราวหลากหลาย ในวิถีชุมชนคนท้องถิ่น กับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง NBT Trangi โทรทัศน์ท้องถิ่นของคนตรัง
เป้าหมายในชีวิตแต่ละคนแตกต่างกัน ได้รัก ได้มอบให้ ได้เสียสละ ได้เรียนรู้ ได้พยายาม แต่เป้าหมายชีวิตจะไปไม่ถึงเลย ถ้าไม่ยอม ไม่ให้ ไม่คุย ไม่รัก หาคำตอบให้ชีวิตและพิชิตความฝันให้กายและใจเป็นสุข โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมชีวิตเพื่อสันติสุขทุกรูปแบบ
ใช่ เลย ประมาณนี้เลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ดจังหวัดตรังครับท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้ไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆข่าวสมัครงานข่าวสมัครเรียนข่าวงานบวชหรือว่าข่าวงานสอบนะครับสามารถส่งมาได้ ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ข้อความร่วมมือผู้ประกอบการไม่ขายงาช้างให้แก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และไม่อนุญาตให้มีการนำเข้าส่งออกในทุกกรณีนะครับ หากพบเห็นการซื้อขายนะครับ สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หนึ่งสามหกสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มาต่อในค่าสอบราคากันบ้างครับ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขาย สอบราคาจ้างโครงการก่อสร้าง ระบบประปาหมู่บ้านหมู่ที่แปด ตำบลทุ่งขายอำเภอยางตาข้าวจังหวัดตรัง ผู้สนใจติดต่อข้อซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ สาม สอง สาม สาม ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังครับสอบราคาซื้อครุภัณฑ์การศึกษา ชุดวิเคราะห์และช่วยฝึกการเคลื่อนไหว โดยสัญญาณภาพจำนวนหนึ่งชุด ผู้สนใจติดต่อข้อซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สุดท้ายกันที่เข้าข้ององค์การบริหารส่วนตำบลปากคมครับสอบราคาจ้างโครงการก่อสร้าง ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายลั่งโรงงานสากลยาง หมู่ที่สองและหมู่ที่หก ตำบลปากคมอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังครับ ผู้สนใจติดต่อข้อซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับช่วงของทีวีบริการได้ไม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะต่อไปนะคะเรามาติดตามราคาสินค้าทางการเกษตรและพยากรณ์อากาศค่ะ ราคายางตลาดกลางหาดใหญ่ค่ะยางแผ่นดิบอยู่ที่ ห้าสิบแปดบาทห้าสิบห้าสตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นสามอยู่ที่ หกสิบสามบาทสิบห้าสตางค์น้ำยางสดณโรงงานอยู่ที่ สี่สิบเก้าบาทเจ็ดสตางค์ ราคาปรับน้ำมันค่ะจากกรมการค้า ห้าสิบสตางค์ถึงห้าบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ผลปาล์มร่วงอยู่ที่ห้าบาทยี่สิบสตางค์ถึงเจ็ดบาท วิทยาจังหวัดตรัง จังหวัดตรังมีเมฆบางส่วนและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรวันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสวันพรุ่งนี้ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสวันนี้ค่ะดวงอาทิตย์จะตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีและวันพรุ่งนี้ค่ะดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลา หกนาฬิกาสามสิบห้านาที ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจบรายการนะคะสามารถติดตามรายการมหานครตรังกับคุณจิรวรรณจิระโรได้ค่ะวันนี้คุณจิรวรรณจะมีข่าวสารอะไรมานำเสนอนะคะสามารถติดตามรับชมในช่วงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการข่าวตรังยามบ่ายก็หมดเวลาแล้วนะคะสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ